มาหาที่เขาเป็น
ลกแบบต้นเลยดึงขึ้นนี่เบิ่งนี่คือต้นงามต้นใหญ่แท้
มันเน่าเลยกู
เฮ้ย
อย่าผ่าอย่าผ่า
บ่บ่กันติล่ะ
บอกก่อนเนาะ
เออ
บอกบอกกูก็แบะ
บักอันนี้เด้นี่มันอัน เอียงก็ห้วยบง
ก็
พันห้วยบงนี่คือนี่ ซับมันหรอบ่
ยิงเขาเกือบ
เขาเรียกห้วยบงนะเนี่ย
โอ้มีหัวด้วยกูมันหักเลย
<laughs> บ้าหัวมันอยู่ล่าง ต้นบักใหญ่หนึ่ง มันกินปุ๋ยสื่อบ่
ทราบว่าทาง
<laughs> ยังงามันบ่ <laughs>
เกษตรศาสตร์กูว่า
ไหนบ่ ต้นยังมาผูดให้เนาะ เฮ้ย เอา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  ใส่ อุ้ยอย่าว่าอู้ยอย่าว่าอ่ะถือไปในถ่ายรูปก่อน อืม
อันนี้
แบกไปเลย
แบบว่า
หัวมันก็ดีป่ะเนี่ยเนาะเน่าป่ะนะ
ก็ถิ่มหมดละ
เออเออเออ
กลางหมู
มันพวกอันหอยบงห้ามบ่ค่อยจะปลูก
ยามฝนบ่มีแกะทำแดงแจงบ่มี
<laughs> งาลายพะโล
อุ้ย
ก็งามอยู่แต่ว่าก็บ่สมลำเนาะค่อยว่า
เขาถ่ายอยู่เด้
เอาไปขำงาบักฮุงการบักฮุงในลำมัน ขำต้นบักฮุงโอ้ยกับปานนี่แหละเนาะ ถ่ายถ่ายรูปนี่เนี่ย ทางใหญ่ทางใหญ่ เฮ้ย
เอายามฝนบ่มีแปลงให้เด้อเวทธรรมดาเด้อ เวทเอาเงินเอาไว้ซะก่อนจะลงใหม่ ยามฝนบ่มีแปลงให้หวานเนี่ย
<laughs> ยามฝนบ่มีแป้งยามแล้งหยัง
ยามแปลงแปลงบ่มี
ยามแล้งแป้งบ่มี อุ้ย
ลูกแปลงเป็นวาง
จักสิไปไสจังสิได้แป้ง ยามแป้งยามฝนก็เพิ่นว่าบ่มีแป้ง ยามแล้งก็เพิ่นว่าแป้งบ่มี ลงแป้งเพิ่นพาว่าดอก
อืม
<laughs> ตัดลำอันนี้ก็ฝนตกห่ำจักเป็นจังได๋ยามฝนเด้นี่ ยามบ่ได้แป้งอยู่
นี่คือมันแบบนี้ก็พอ
<laughs>
เพราะว่าสิเอาแนวสีเบิดเด้ดีวะ มันบ่เป็นคือสิ